ไปดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งนะครับ โดยเฉพาะการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ หลายจังหวัดจัดกิจกรรม Big Day รณรงค์เลือกตั้งสสและประชามติในปี หกเก้า ย้ำเลือกตั้งครั้งนี้ต้องโปร่งใสและเป็นธรรมครับ เริ่มกันที่จังหวัดตรังนะครับ ทางด้านของนายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติหรือกิจกรรม Big Day ภายใต้คำขวัญเลือกตั้งครั้งนี้ตรังต้องปังกว่าเดิมเพื่อสร้างความตื่นตัวและกระตุ้นให้ชาวตรังออกมาใช้สิทธิ์อย่างพร้อมเพรียงในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ครับ ไฮไลท์สำคัญของกิจกรรมประกอบด้วยขบวนพาเหรดรณรงค์ขบวนเดินเท้าจากหน่วยงานต่างๆและกลุ่มพลังมวลชนที่ร่วมถือป้ายประชาสัมพันธ์ไปตามถนนสายหลักในเขตเทศบาลนครตรังเพื่อเชิญชวนชาวเมืองให้ออกไปใช้สิทธิ์โดยคำว่าตรังต้องปังกว่าเดิมไม่ได้หมายถึงแค่จำนวนตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์ที่สูงขึ้นเท่านั้นนะครับแต่หมายถึงการที่ชาวตรังทุกคนมีส่วนร่วมในการเลือกตัวแทนที่มีคุณภาพและตัดสินใจในประเด็นประชามติเพื่อขับเคลื่อนจังหวัดและประเทศชาติให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนครับ
ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนายบุญช่วยหอมยามเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติโดยมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสภาเด็กและเยาวชนกลุ่มพลังมวลชนนักเรียนนักศึกษาภาคประชาสังคมกว่าห้าร้อยคนร่วมรณรงค์อย่างคึกคักผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าทางจังหวัดได้มีการเตรียมความพร้อมไว้ทุกด้านโดยเฉพาะเรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัยโดยได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงมีการซักซ้อมวางแผนและจัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในทุกหน่วยเลือกตั้งอย่างรัดกุมนอกจากนี้ได้มีการสั่งการไปยังนายอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอกำชับให้วางตัวเป็นกลางทางการเมืองและหลีกเลี่ยงการกระทำที่ไม่ถูกต้องหากพบความผิดปกติใดๆจะไม่ให้มีการแจ้งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งในการตรวจสอบและรายงานไปยังกกต.กลางทันทีค่ะ
ทางนี้คาดการณ์ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบและอาจเพิ่มขึ้นใกล้ร้อยละแปดสิบโดยหน่วยเลือกตั้งจะเปิดให้ลงคะแนนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับและคาดว่าในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ แปด กุมภาพันธ์นี้หน่วยเลือกตั้งจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือ สองทุ่มนะครับจากนั้นก็จะรวบรวมผลคะแนนส่งไปยังระดับอำเภอและจังหวัดและจะทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการประมาณเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ